มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ต้องอาบน้ำก่อนไหม ไม่ต้องหรอก ทำเสร็จแล้วค่อยอาบก็ได้ ซาบซึ้ง มานายมาวอร์มร่างกายยืดเส้นหน่อยนะ ยืดเส้นเหรอ อ๋อ นี่ก็คือเครื่อง multifunction ที่สามารถเล่นหลังขา เล่นอก เล่นเอว ได้ในเครื่องเดียวนะ แม้ว่าจะต่างจากเครื่องที่ได้มาตรฐาน แต่ผลที่ได้จากการใช้ที่บ้านก็ไม่เลวเลยล่ะ นายลองเล่นเองก่อนนะ วันหลังถ้ามีเวลาว่าง แล้วเราค่อยไปเล่นฟิตเนสกัน เออ แค่นี้เองเหรอ ความฝันของฉันพังทลายหมดแล้ว TA คือนักแสดง คือวาไรตี้สุดยอดของปีนี้ ถ้าแสดงดีจะได้รับการบอกต่อไม่น้อยเลยล่ะ อีก2 วันนายก็ต้องโชว์แล้ว ต้องรักษาท่าทางให้ดีที่สุดด้วยนะเฮ้ยหน้าไข่หน้าชะมัดเลยกูอีหมิง ไอคนผีทะเล แม้แต่ชื่อลูกฉันก็คิดเอาไว้แล้วเชียวนะ ฉันมันไม่ได้เรื่องเองละทำให้สาวๆต้องขายหน้าแล้ว คิดชื่อลูกเอาไว้ว่า กู้เสี่ยวเปย ดูสิก้นของนายไม่งอนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เหลวไหลนะก้นฉันมันงอนตลอดเวลานั่นแหละไม่เคยหย่อนสักหน่อยเนี่ยจะแพ้ไม่ได้ก้นเกนะห้ามจับนะ โอเคโอเค จับแล้วก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ <laughs> จริงสิ เรารู้ส่งสคริปต์ที่นายต้องเล่นมาให้ฉันแล้วนะอ่อยเสร็จแล้วก็หนีไม่แมนเลย เอาสคริปต์มาให้ฉันสิ ฉันจะดูสคริปต์ก่อนนะ ฉันจริงจังขึ้นมาก็เป็นผู้ชายแมนๆที่เหมือนคนถือศีลได้เหมือนกันนั่นล่ะ นี่นะ เดี๋ยวเถอะ เพ่นหนีอย่างรวดเร็ว แบล่แบล่วันนี้สมกับเป็นแมนทั้งแท่งจริงๆเลย อย่าหนีนะ เมื่อตะกี้นี้นายทำอะไรลงไป ฉันควรจะเป็นคนพูดคำนั้นมากกว่าไหม แกล้งโง่แต่ทำอะไรเหรอ เมื่อกี้นี้นายตีก้นฉันนะ นายก็ตีก้นฉันเหมือนกันนั่นล่ะ เป็นผู้ชายเหมือนกันแล้วมันจะเป็นอะไรเล่า อ๋อ รู้สึกแปลกๆตลอดเลยนะ ฮัลโหลครับ อี้หมิง เกิดเรื่องแล้ว นายรีบดูไว้ปัวเลยนะ ผู้จัดการเราหลูอ๋อเกิดเรื่องอะไรเหรอ มีเรื่องอะไร ดาวร่วงจางเจออิงน่ะเธอ เรารู้มีปฏิกิริยาขนาดนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย กัดนิ้วด้วยความกังวล เอ๊ะแฮชแท็กจางเจออิงเคยคบกับกู้อี้หมิงฮอตระเบิดจางเจออิงเผยว่าเคยคบกับราชาจอเงินกู้ช่วงหนึ่งสาเหตุที่เลิกรากันเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายทำร้ายเธอมากเกินไปจางเจออิงจากการให้ความสนใจจากสื่อฉันจึงตัดสินใจว่าจะเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาค่ะเป็นความจริงที่ฉันมีความสัมพันธ์กับคุณกู้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่ตอนจบไม่ได้สวยงามนักฉันถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่อยากนึกถึงมันแล้วค่ะวอนทุกคนช่วยอย่าขุดคุยอีกเลยนะคะเฮ้ยสงสารจืออิงโดนทำร้ายแต่ก็ยังเก็บเงียบต้องเจ็บปวดมากแน่ๆเลยไม่ต้องไปสนใจผู้ชายเร็วๆคุณคู่ควรกับคนดีกว่านี้นะครับ หลายปีมานี้กู้อี้หมิงโด่งดังมากไม่เคยมีข่าวซุบซิบอะไรเลย ฉันนึกว่านอกจากถ่ายละครแล้วเขาอยู่กับฉันตลอดซะอีก จางจืออิงพูดชัดเจนขนาดนี้ที่แท้ก็มีเรื่องแบบนี้อยู่จริงๆเหรอ แต่พวกแอนตี้พวกนี้อี้หมิงสถานการณ์ตอนนี้ไม่เป็นผลดีกับนายเอามากๆเลยละอีกฝ่ายซื้อหน้าม้ามาแล้วคนทั่วไปหลายคนก็พลอยเอ็นเอียงไปด้วยบริษัทจางจืออิงอยากดังจนบ้าไปแล้วเกาะกระแสไม่สำเร็จก็ใช้วิธีสกปรกอย่างนั้นเหรอแล้วนายจะจัดการยังไงฉันจะใช้ account บริษัทโพสต์แถลงการเพื่อไม่ให้พวกหน้าม้าทำลายชื่อเสียงของนายจากนั้นก็ติดต่อแฟนคลับนายให้ไปช่วยควบคุมคอมเมนต์อ๋อ ถ้าพวกนั้นยังไม่หยุดอีกก็ใช้กฎหมายจัดการแล้วกันนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ยกเลิกอีเวนต์ในช่วงนี้ให้หมดด้วย โห ทำไมล่ะนายเป็นพวกบ้างานไม่ใช่หรือไงฉันขี้เกียจตอบคำถามพวกสื่อพักสัก 2-3 วันแล้วค่อยพาอีเปยออกรายการพอดีนั่นล่ะ นี่พวกนายไม่เป็นอะไรแน่เหรอ เฮ้ยกล้าใส่ร้ายกู้อีหมิงเหรอ เวทีนี้นะถ้ากล้าก็เข้ามาตามคำเรียกร้องของแฟนๆตัดต่อหน้าของอีเปยใส่เข้าไปแล้วฉันจะเป็นรุกกู้อีหมิงต่างหากเล่าต้องสวมชุดเจ้าสาวนะ หัวหน้าทำไงดีพวกนักเลงคีย์บอร์ดโจมตีเราหนักเกินไปแฟนคลับผู้ภักดีของกู้อี้หมิงใจเย็นๆเราต้องเชื่อในความบริสุทธิ์ของกู้อี้หมิงนะหัวหน้าชมรมสนับสนุนกู้อี้หมิงตอนนี้คนที่อยู่ในเน็ตล้วนแต่ผ่านการฝึกหนักมามากมองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นหน้าม้ามืออาชีพแน่ๆสาวๆคงต้านทานได้อีกไม่นาน ฮะนั่นมัน อูเนียนจู่อันเหลิน แฟนพันธุ์แท้ในตำนานของกู้อี้หมิงเนี่ยเขาปรากฏตัวออกมาทุกครั้งที่แฟนคลับวุ่นวาย บรรพบุรุษแกสิเวนเอ้ยแกไอ้พวกบ้าหน้าม้าอันดับหนึ่ง ว้าวเก่งเกินไปแล้วนะพวกคนไม่ดีต้านทานพลังของจู่อันของเขาไม่ได้เลยวีรบุรุษสงครามฝีปาก ว้าว พลังรบโหดมาก พวกเธอดูสิ สตูดิโอกู้อี้หมิงออกมาพูดแล้วนะแถลงการกู้อี้หมิงและคุณจางเคยเจอกันเพียงครั้งหนึ่ง ไม่มีความสนิทสนมใดๆ ทางเราได้ยื่นคำร้องต่อศาลแล้ว ขอให้คุณจางหยุดสร้างข่าวลือ เรียบๆตรงๆ นี่แหละสไตล์ของกู้อี้หมิงถูกต้องเลย คุณจางได้ยินใช่ไหมจ๊ะ เขาพูดถึงชื่อของคุณเหมือนเป็นชนบทเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้นะ ไม่คุ้นเลยนะ <laughs> ไร้ความปราณีชะมัด ป่านนี้คุณจางถูกตบหน้าบวมไปแล้วมั้ง เชื่อมาตลอดตั้งแต่ต้นว่ากู้อี้หมิงบริสุทธิ์อยู่แล้วล่ะจ้านี่ท่านวีรบุรุษ คุณเป็นแฟนตัวยงของกู้อี้หมิงใช่ไหมคะ มาเข้าร่วมชมรมสนับสนุนกับพวกเราไหม ไม่ต้องหรอก จบเรื่องก็จากไปซ่อนรูปและนาม ฉันกับภรรยาที่แสนดีของกู้อี้หมิง ไม่มีอะไรต้องแตกต่างกันเลย นายทำอะไรอยู่เหรอ เปล่านะ นายไม่ทำงานแล้วเหรอ ฉันเอาให้เรารู้จัดการแล้วล่ะนะ นายไม่มีอะไรทำก็ไปท่องบทซะ เดี๋ยวบ่ายวันมะรืนก็ต้องซ้อมใหญ่แล้วนะ อ๋อ ถ้ามีคนช่วยต่อบท นายน่าจะหาความรู้ได้ง่ายกว่า เอางี้ เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ เอ๊ะ ไม่ใช่มั้ง กู้อี้หมิงชอบทำงานหามรุ่งหามค่ำ ฉันไม่อยากถูกซ้อมแบบนั้นนะ ช่วยด้วยไม่เอาไม่เอา นี่ ดึกแล้ว ต้องซ้อมให้ดีก่อนซ้อมใหญ่นะ วันที่หนึ่ง เฮ้ย วันที่สอง น้ำตาของฉันกำลังไหล วันซ้อมใหญ่ ความรู้สึกโดยรวมตอนนี้ใช้ได้แล้วล่ะ เยี่ยมไปเลย ทำไมนายไม่กระปี้กระเป๋าเลยล่ะฮะ ก็เพราะว่านายไม่ใช่หรือไงเล่า เอาล่ะ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมออกเดินทางได้แล้ว โรงรถใต้ดิน เฮ้ย ไม่ได้ถ่ายงานมานานมากแล้วนะ ยังตื่นเต้นอยู่เลย ขึ้นรถมา เดี๋ยวฉันไปส่งเอง อ๋อ นายไม่ไปบริษัทเหรอ ฉันไม่วางใจให้นายไปคนเดียวหรอกนะ ไม่วางใจอะไรเล่า ฉันไม่ใช่เด็กน้อยสักหน่อยนี่นะ เด็กน้อย ฉันรู้แล้ว นายอยากจะออกไปเที่ยวแล้วสิ มาสิ มายั่วฉันสิเฮ้ย แอบยั่วหน่อยคงไม่มีอะไร หรือว่าใครเห็นหรอกมั้ง นายยั่วฉัน ฉันก็จะกลับบ้านทันทีเลย นี่ นายฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย เออหรอฟังสิฟัง เมื่อก่อนนายจะดีใจมากที่ฉันกลับบ้าน คราวนี้นอกจากทำตัวเป็นศัตรูกับฉัน แล้วยังเอาแต่ จะออกจากบ้าน นายอยากทิ้งฉันออกไปทำตัวเกเรใช่ไหม บ้านนี้ให้ความอบอุ่นไม่พอหรือไงฮะ หวีฉันไม่ได้บอกให้นายมาสักหน่อยนี่นะ ผู้ชายแมนๆที่เลวจริง จะให้โลกหมุนรอบตัวเองให้ได้เหรอ ไม่มีทางแล้ว หน่อย ถ้าทางแบบนั้นมันหมายความว่าไง ถ้าทนไม่ไหวนายก็ไม่ต้องมาบ้านฉันแล้วล่ะ แต่ฉันเป็นคนจ่ายค่าเช่านะเฮ้ยต้องหางานทำแล้วสิ ไม่งั้นจะถูกกู้อี้หมิงบีบเอาไว้ในมือ ต่อให้โวยวายยังไงก็หลุดไม่พ้นอยู่แล้ว ทางเข้าสตูดิโอ อ๋อ ประธานกู้ อรุณสวัสดิ์นะครับประธานกู้ ประธานกู้ทานข้าวหรือยังครับผู้กำกับข่าวซุบซิบยังไม่สงบเลยกู้อีหมิงคงไม่ได้อยู่ต่อจริงๆหรอกใช่ไหม เสี่ยวไปเหรอ อรุณสวัสดิ์นะเสี่ยวเปยหวังเจียด้วยทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แย่แล้ว เสี่ยวเปยเปยในที่สุดฉันก็เจอนายแล้วนะ อ๋อประธานกู้นี่ ประธานกู้ไม่เจอกันนานเลยนะครับไม่คิดว่าคุณก็มาด้วยนะ มาเป็นแขกรับเชิญเหรอครับผู้ชมเนี่ยมาให้กำลังใจเด็กน้อยของฉันสักหน่อยนะ เด็กน้อยฮัลโหลเราอายุเท่ากันไม่ใช่เหรออ๋อหวีเปย คือว่าฉันเป็นกรรมการรับเชิญของนักแสดงตอนนี้นะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเด็กน้อย ฝากเนื้อ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แม่ ประธานกู้นี่เผด็จการจริงๆเลยนะครับประธานหวังพูดเล่นสินะครับ <laughs> ประธานกู้นี่เราไม่ได้คุยกันมาตั้งนานแล้วผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณพอดีเลยครับครับได้อยู่แล้วคุยก็คุย เอ๋ เด็กน้อยนายไปแต่งหน้าก่อนเลยอีกเดี๋ยวซ้อมแล้วทำไมสองคนนี้ดูแปลกๆนะ อาจารย์อีเปยคะ พอดีฉันเตรียมห้องส่วนตัวหรือว่าห้องแต่งตัวเอาไว้ให้คุณแล้วเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ ครับ ห้องแต่งตัวพี่เสี่ยวเปย ช่างแต่งหน้าในเครือของกู้อี้หมิงเสี่ยวไป เสี่ยวไปพวกนายมากันได้ยังไงเนี่ยบอสเป็นห่วงว่าถ้าแต่งหน้าไม่ดีจะส่งผลต่องานของนายก็เลยเรียกเรามาจากบริษัทไม่ต้องห่วงเลยนะพี่เปย ผมถามมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ถามอะไรเหรอ ประวัติเฉียวฮั่นเพื่อนร่วมทีมของพี่ไงครับพี่เสี่ยวเปยเขาเดบิวต์ก่อนพี่ 2-3 ปีก่อนหน้านี้อยู่สายกระแสนิยมเสียดายที่ทักษะการแสดงไม่เท่าไหร่เลยถูกลืมไปตั้งนานแล้วล่ะครับ เฉียวฮั่น เขามาร่วมรายการ TA เคยนักแสดงครั้งนี้คงอยากจะออกทีวีเพื่อจะได้งานหนังสักเรื่องสองเรื่องละมั้งครับงานเหรอ ทุกคนล้วนแต่ไม่ใช่คนดังคงไม่มีขัดผลประโยชน์อะไรในรายการน่าจะราบรื่นนะแต่ทว่า ราบรื่นกับผีนะสิ น้องชายทำไมนายไม่เชื่อฟังทำไมนายไม่เชื่อฟังล่ะ นี่มันนักแสดงระดับไม่ปกติเลยนะ โอ้ยช่วยด้วย คัดอาจารย์สองคนพักก่อนครับโถ่แค่ต่อบทใช้แรงเยอะขนาดนี้จริงๆเลย อาจารย์อุ๋ยมีอะไรแนะนำไหมครับ อย่าเรียกผมว่าอาจารย์เลยครับเรียกผมเสี่ยวเป่ยก็พอแล้วล่ะครับ ผมเป็นแค่คนธรรมดานะ โอเคเสี่ยวเปยเราต้องคุยกันเยอะๆถึงจะแสดงละครฉากนี้ออกมาดีนะเอ้ยต่อบทกับกู้อี้หมิงตอนอยู่บ้านจนชินแล้วสิสำหรับเฉียวฮั่นคนนี้ ช่วงครึ่งแรกยังโอเคอยู่ครึ่งหลังที่พี่ชายเข้าคุกแทนน้องชาย10 ปี เป็นฉากที่ต้องระเบิดอารมณ์มากน่าจะต้องใช้พลังมากขึ้นเขายังกอดศพน้องชายน่าเศร้าร้องไห้โวยวายอยู่เลย ถ้าฉันพูดออกไปตรงๆแบบนี้จะถูกเขาตีตายไหมนะ เอาตัวรอดเก่งไว้ก่อนก็ดี ผมไม่มีอะไรแนะนำหรอกคุณแสดงดีมากแล้วยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เฉียวฮั่นด้วยนะครับงั้นเหรอครับงั้นผมจะบอกปัญหาคุณแบบสั้นๆนะครับขอโทษนะฉันแค่พูดตามมารยาทนายฟังไม่ออกหรือไงเนี่ยเสี่ยวเปยผมว่าคุณแสดงแบบเก็บอารมณ์เกินไปแสดงบนเวทีไม่เหมือนกับหนังถ้าคุณไม่ปล่อยอารมณ์ออกมาผู้ชมก็จะสัมผัสไม่ได้นะ นี่แตกต่างกับคำแนะนำของกู้อี้หมิงตอนอยู่บ้านอย่างสิ้นเชิงเลยเราเป็นนักแสดงต้องทำให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วมให้สัมผัสได้ถึงความเศร้าที่อยู่ในใจของเรานะ นายควบคุมต่อมน้ำตาไม่ได้หรือไงเนี่ยทำไมนึกจะร้องก็ร้องอะนี่ผมใช้ความสามารถแค่ 7% ไว้ถ่ายรายการถึงจะใช้ 10% พอร้องออกมาต้องตกตะลึงหน้าเสี่ยวเปยนายยังโฟกัสไม่มากพอนะ ผมเข้าใจแล้วล่ะครับพระเจ้าช่วยใครก็ได้รีบมาเอาไอ้ลำโพงมนุษย์นี่ออกไปสักทีเถอะนะเสี่ยวเปยมีการแสดงทั้งหมด5ทีมนายรู้ไหมว่าทำไมเราถึงถูกจัดเอาไว้เป็นทีมที่4นะ ทำไมเหรอครับ เพราะพอมาถึงทีมที่4ผู้ชมก็คงเหนื่อยแล้วนายจะต้องถูกเปรียบเทียบกับทีมที่5จริงๆ ก่อนมาออกรายการผมก็รู้อยู่แล้วว่าเรามาเพื่อเป็นตัวรับกระสุนนะเฉียวฮั่นคุณอย่าหมดอะไรอาวรณ์ตายอยากแบบนี้สิครับ หมดอะไรอาวรณ์ตายอยากไม่ครับเราจะยอมแพ้ไม่ได้เราต้องพยายามพิสูจน์ความสามารถ เสี่ยวเฉียวต้องพยายามแข็งแกร่งมากขึ้น เฮ้ยประโยคนี้มันดูเดจาวูยังไงไม่รู้ฮะ เด็กน้อย มาคุยกับฉันหน่อยสิ คุยอะไรเหรอ เช่นนายกับหวังเจียวรุ่ยเป็นอะไรกัน ฮะ สตูดิโอเด็กน้อย นายบอกฉันมาดีๆนายรู้จักกับหวังเจียวรุ่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องนั้นฉันลืมไปแล้วล่ะน่าจะเมื่อปีก่อนมั้งนี่นายคบค้าสมาคมกับเขามา1 ปีแล้วเหรอ คบค้าสมาคมอะไรเล่าฉันได้รับเชิญไปทำงานจริงจังนะ รับเชิญบ้าอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันรู้เรื่องเร็ว นายคงหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามเขาไปแล้วสิเฮ้ยนี่หวังเจียวรุ่ยพูดอะไรกับนายกันแน่ฮะทำไมกลับมาโมโหใหญ่โตแบบนี้เล่า เขาบอกว่า เขาอยากให้ฉันเอานายให้กับเขา อ๋อเรื่องบ้าอะไรเนี่ยแล้วนายว่าไง หวังเจียรุ่ยเป็นบ้าอะไร ฉันจะไปพูดอะไรได้เล่า นายคิดจะหนีไปกับเขาจริงๆเหรอฮะ เปล่านะฉันไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดมั้งจอมเผด็จการกู้ ที่แท้นายก็มีความคิดจะทรยศฉันนานแล้วสินะ นายต้องคิดถึงจุดจบของคนที่หักหลังฉันให้ดีด้วยล่ะ เฮ้ยยังจะไปมีจุดจบอะไรได้อีกล่ะ ก็แค่ไม่มีคนจ่ายค่าเช่าห้องไม่ใช่หรือไง ตัวคนเดียวยากจนว่างงานอยู่บ้าน แย่ละน่ากลัวกันไปแล้ว นี่ฉันไม่เคยคิดจะไปจากนายเลยนะจริงๆนะ ฉันแค่เห็นว่าหวังเจียรุ่ยขยันลงทุนทำหนังมากเลยคิดอยากจะแสดงสักบทเองอะ ทำไมต้องไปหาเขาด้วยล่ะอยากแสดงก็มาหาฉันก็ได้ไหม แบบนั้นมันน่าอายจะตายไปอะถ้าคนอื่นรู้เขาก็คิดว่าฉันให้นายเลี้ยงนะสิก็แล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ วันไหนนายไม่สนใจฉันฉันไม่หิวตายเลยหรือไงอะสู้อาศัยตอนนี้แสดงความสามารถสักหน่อยพอนายไปฉันจะได้เสริมช่องว่างนี้ได้ ฉันนี่ช่างเป็นปีศาจเจ้าเสน่ห์จริงๆเลย หวีเปยถ้าฉันไม่สนใจนายนายคงออกไปเที่ยวจนขาหักแน่เฮ้ยปล่อยนะ ทุกฝ่ายเตรียมอีก15นาทีจะเริ่มถ่ายทำแล้วนะครับทดสอบกล้องหมายเลข15ครับ แซงทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น สมกับเป็นราชาจอเงินจริงๆครับ แสดงให้ดีๆล่ะ ฉันดูอยู่ที่นั่งผู้ชมนะ ทำไมต้องมาจ้องฉันแบบนั้นล่ะ ตัวปัญหากู้อี้หมิงนี่รับมือยากจริงๆแต่อีกเดี๋ยวต้องขึ้นเวทีแล้วล่ะ ไม่รู้เฉียวฮั่นจะแสดงได้ไหมเนี่ย เจอกันครั้งแรกเลยนะคะอาจารย์อีเปย เติมไขมันไฮยาลูรอน ซิลิโคนโบท็อกซ์ ฉันจางจืออิงค่ะเป็นนักแสดงหลักการแสดงรองสุดท้ายของวันนี้คุณเรียกฉันว่า อิงเป่าก็ได้นะคนที่เป็นข่าวกับกู้อี้หมิง โจมตีไม่ได้ผลสะท้อนกลับ นักแสดงหลักรองสุดท้ายเหรอ ทำดีนี่กู้อี้หมิง ยังมาด่าว่าฉันไปคบค้าสมาคมคนอื่นตัวเองก็จับปลาในน้ำขุ่นเอาแฟนเก่าตัวเองมาด้วยเหรอสวัสดีครับคุณจางมีธุระอะไรไหมครับยิ้มอย่างสุภาพร่องรอยศัลยกรรมชัดเจนขนาดนี้ทำไมกู้อี้หมิงถึงได้ชอบคนแบบนี้นะมีถั่วดำติดแทนลูกตาหรือไงเปล่าค่ะฉันเห็นว่าคุณอยู่ทีมที่4พอดีก็เลยแวะมาหานะคะ อย่างน้อยก็อีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะตาเรานะ <laughs> หญ้าเป็นพืชชนิดหนึ่ง กล้องไม่ได้ถ่ายเราอยู่หรอกครับฮะ ฉันท่องบทมาจนคล่องแล้วล่ะค่ะเพื่อรายการตอนนี้โดยเฉพาะเลยนะ เฮ้ยแค่ท่องบทก็ยังอยากให้ฉันชมเหรองั้นเธอก็ยอดเยี่ยมเกินไปแล้วล่ะเพราะงั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอาจารย์หวีเป่ยฉันอยากได้ที่หนึ่งของตอนนี้นะคะ ตัวรับกระสุนอย่างผมคงไม่เป็นปัญหาของคุณจางหรอกครับ คุณต้องไปคุยกับอาจารย์3ทีมแรกมากกว่า อาจารย์คนอื่นคุยง่ายมากค่ะ แต่อาจารย์หวีเป่ยจะยินดีช่วยฉันไหมนี่สิ แต่อาจารย์หวีเป่ยไม่ตกลงก็ไม่มีประโยชน์ ประธานหวังเป็นกรรมการรับเชิญ มีคะแนน30คะแนนในมือ ฉันต้องได้คะแนนสูงแน่ ก็ใครให้เขาเป็นเจ้านายของฉันกันล่ะคะ อีกอย่างเฉียวฮั่นที่อยู่ทีมคุณก็เป็นรุ่นพี่ที่บริษัทเดียวกันกับฉันด้วย จะตอบตกลงหรือไม่ก็คงไม่ได้เป็นที่หนึ่ง ทุกคนปลองดองกันไว้ไม่ดีเหรอคะ นี่ฉันช่วยคิดเผื่อคุณแล้วนะ เอาเป็นว่าอาจารย์หวีเป่ยคิดให้ดีนะคะ ทางที่ดีตอบรับข้อเสนอของฉันจะดีกว่า ไม่งั้นอาจแพ้อย่างน่าอนาถก็ได้นะคะ หวีถ้าไม่ใช่เพราะกลัวไฮยาลูรอนติดมือ ฉันคงตบเธอจนซิลิโคนปลิวไปแล้วสิ แต่เธอหมายความว่ายังไงนะ หรือยังคิดจะใช้วิธีนี้เพื่อรางวัลราชินีจอเงินเหรอ แย่แล้วครับพี่เปย เฉียวฮั่นหายตัวไปครับฮะว่าไงนะ เมื่อกี้นี้ PA มาแจ้งทีม 4 เตรียมตัว เราถึงรู้ว่าเฉียวฮั่นหายตัวไปนะครับ แต่ละฝ่ายส่งคนออกไปตามหาแล้ว มาทุกที่แล้วครับ แต่ก็ไร้ร่องรอย ทีมผู้กำกับวุ่นวายเป็นโจ๊กเลยล่ะครับ ว่าไงนะ คุยกันดิบดีว่าเสี่ยวเฉียวเขาจะพยายามเก่งขึ้น หรือพยายามหนีกันแน่เนี่ย หายตัวไปไร้ร่องรอยแบบนี้ เสี่ยวเชี่ยนเวนไนใกล้จะเป็นอันดับหนึ่งอันเดียวกันอยู่แล้วแท้ๆนะ แต่เขาก็หนีกลับน้ำพุไปเนี่ยนะทำไมเขาไม่ไปเล่นเทมเพิลรันซะล่ะ ศิลปินไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ ต่อไปผลงานทั้งหมดที่ฉันกำกับรายการทีวีวาไรตี้ออนไลน์ห้ามให้มีชื่อของคนคนนี้โผล่มาเด็ดขาดเลยนะแบนแบน มีเฉียวฮั่นที่รู้บทสัญญาก็เซ็นไปแล้ว หาใครแทนไม่ได้หรอกผู้กำกับครับ จะช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ นักแสดงทีม3ขึ้นเวทีแล้ว มีนักแสดงแทนไหมครับ เอายังไงดีครับ ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ยกเลิกการแสดงทีม4รออีกเดี๋ยว นายก็แนะนำนักแสดงทีม5เลย ระยะเวลารายการก็คงต้องพึ่งนายแล้วล่ะ เฮ้ยตาย แผนปกติฮะ ยกเลิกการแสดง หรือว่าที่ฉันปากต่อปากซ้อมบทกับกู้อี้หมิงมาตลอดหลายวันจะสูญเปล่าไปนะ กู้อี้หมิงทุ่มเทไปกับการแข่งขันนี้มากกว่าฉันซะอีกอะทั้งซ้อมบทกับฉัน ทั้งมาดูการแสดงด้วยตัวเอง ทั้งที่กำลังมีข่าวซุบซิบแบบนี้ ขอโทษนะกู้อี้หมิง ฉันจะไม่ด่าว่านาย ผู้เป็นชายทื่อๆอีกแล้วล่ะ เว้นแต่จะอดไม่ไหวจริงๆอะ การแสดงต่อไปที่ทุกท่านได้รับชมคือ ภาพยนตร์คลาสสิก ฉุนคิงเอ็กเพรสครับ ฮะ ทำไมคู่อีมิงถึงได้มาอยู่หลังเวทีล่ะ การแสดงทีมที่ 4 จบลงแล้ว คะแนนเต็ม 10 เชิญกรรมการมืออาชีพให้คะแนนได้เลยครับ ทีมนี้ทำได้ดีกว่าที่ผมคาดเอาไว้มาก ตอนแรก ผมอยากให้คะแนนต่ำ แต่เพราะตัวเอกชายแสดงได้ดีมาก พื้นฐานแน่นมาก ผมให้6คะแนนครับ ถึงในด้านทักษะการแสดงของตัวเอกชาย จะยังต้องฝึกต่อไป แต่โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้ ผมก็ให้6คะแนน ศาสตราจารย์หลี่ วิทยาลัยภาพยนตร์ไห่เชิง ศาสตราจารย์หวัง วิทยาลัยภาพยนตร์ไห่เชิง ศาสตราจารย์ทั้งสองท่านเข้มงวดมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมเป็นนักแสดงวิทยาลัยภาพยนตร์ไห่เชิง ผมต้องกลัวแน่เลยล่ะครับ <laughs> วันนี้จางเจ๋ออิงแสดงได้ดีมากเลยครับ ทักษะการแสดงมันก็ไม่มีพลาดน่าสินะ ครั้งนี้จืออิงทำได้ดีมาก ทั้งบทและทักษะการแสดง เทียบกับตัวละครต้นฉบับแล้วไม่ด้อยไปกว่านั้นเลย ฉันให้8คะแนน รวมคะแนนจากกรรมการและแขกรับเชิญพิเศษแล้ว ตอนนี้ทีม 4 มีคะแนนมากกว่าทีม 3 และขึ้นเป็นอันดับที่ 1 แล้วครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ยังอยู่อีกเหรอคะ อาจารย์หวีเป่ย ฉันบอกแล้วไงว่าให้ยอมแพ้ไปตั้งแต่แรก คุณไม่ฟังเองนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้มันสุดจะทนแล้วค่ะ น่าหงุดหงิดชะมัด นี่ ตอนคุณทำท่าทางโอเวอร์เมื่อกี้นี้ ของที่อยู่ใต้คางของคุณมันพลิกออกมาด้วยล่ะครับ หน่อยโรคจิตเลย สุดท้ายนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ที่จะแนะนำการแสดงทีมสุดท้าย หรอการแสดงของเราถูกยกเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือเอามาแสดงแทนแบบเฉพาะหน้า บอกตามตรง ผมเองก็ไม่คิดว่าเขาจะมา เขาคือราชาจอเงินที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้กวาดรางวัลฮ่องกงฟิล์ม ม้าทองคำและไก่ทองคำไปอย่างรวดเร็วที่สุดล่ะครับ ผมบอกได้เพียงเท่านั้น ขอเชิญรับชมผลงานต้นฉบับเรื่องตำรวจครับ ฮะ ยืนนิ่งทำไมอีกล่ะ ขึ้นเวทีสิ